Welcome to Buffaser กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV กันเหมือนเดิมนะครับ กับ Xeniel นะฮะ พี่ได้ยินว่า GM เนี่ยแอบปรับ Xeniel มานะครับคุณผู้ชม ปรับ passive แล้วก็ปรับ ulti นะฮะแบบ passive แบบปาเป็นแบบคลื่นดาบอะครับน้องๆ โอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆ แล้วแบบ ulti ก็แบบ warp ไวขึ้นนะครับน้องๆ โอ้โหอย่างกับโปรแบบ warp แบบวิเดียวอะครับน้องๆ เนี่ยพลังแฝงนะครับน้องๆนะใครตาไวก็เอาแบบไปใช้กันได้ครับเซเทมก็ดูๆเอากันแล้วกันนะครับน้องๆนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาฟาร์มโชว์น้องๆดูนะครับเนาะอย่าไปหาทำนะครับน้องๆเอา Xeniel ไปปักเข้าป่านะครับระวังโดนเพื่อนด่านะมีพี่รับได้คนเดียวนะครับเพราะว่าพี่เก่งเกินนะครับน้องๆโอ้โหไม่จะโม้ครับน้อง ก็ step คอนต้นก็ฟาร์มง่ายๆนะครับฟาร์มไปจบเลน Dark Slayer นะครับนะก็รีบๆฟาร์มนะครับ เกมนี้ก็แบบฟาร์มช้านิดนึงนะครับไม่มีใครมาช่วยพี่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับน้องๆจริงๆพี่ต้องแท็กกลางนะ wave เนี่ยแต่ว่าไม่ทันนะน้องๆไม่เป็นไรแล้วกันนะครับน้องๆเฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นว่ะโอ้โหพี่ไม่ช่วยแล้วกันนะครับน้องๆนะปล่อยเลยแล้วกันนะ โหคิกซี่ตายโอ้โหเพื่อนไม่ดูเลยเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เออเหมือนคีร่าเขาจะฟาร์มเสร็จก่อนว่ะบอกเลยบอกเดี๋ยวเพื่อนบวกโอ้ยจะถอยทำไมมาลอดพี่มี ulti เนี่ยไม่ดูเลยโอ้ย เฮ้ยมูราดเอาดีดิ โอ้โหแล้วยีน่าเคลียร์ไว้อย่างนี้ไม่น่าจะเล่นนะครับคุณผู้ชม เราไปตีมังกรกันดีกว่านะครับเมื่อกี้เหมือนคีร่าเขาจะขึ้นบนนะเห็นแวบๆนะเรารีบเปิดมังกรเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โหเทนมาไอเทนมาโอ้โหมาอย่างนี้ไม่แล้วยิบหายแล้วโอ้โหเออ โอ้โหล้าไม่ทันอะไรวะอุ้ย แม่อู้ มาหลอดไปโซนให้พี่เลยอ่ะอู้อะไรวะ แวนเอามังกรแวนเอามังกรเฮ้ยแวนบวกเลยเพื่อนเราเลยบวกมาแล้วนี่ไงคุณผู้ชม warp มาอย่างโคตรเร็วครับมาดิโดนขึ้นดาบไปดิมานี่เทมาดิโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแวนตายโคตรเร็วเลยเพื่อนซ้อนช้าจังวะอุ้ยไม่ได้ดั่งใจนะครับเกมเนี้ยอีกนิดใจเย็นโอ้โหใจเย็นไอ้น้องใจเย็นโอ้โห ไล่วิ่งไล่อย่างเดียวเลยอีกนิดเนี่ยเดี๋ยวโดน ดูให้เพื่อนดูมังกรว่าอย่าให้มันเอาเพื่อนผมมาแล้วเจ้านี้บวกได้เพื่อนเจ้านี้บวกได้ มาดิไอเทียนทำไงอะมาดิโอ้ยผมโดนเอาดิคิกซี่สวยผม ulti ปึ๊บ นี่เป็นไงครับโอ้โหอย่างกับซูเปอร์แมนมาเลยครับบวกต่อครับเจ้าวันนี้ไออีกนิดวิกเกอร์หนีไปดิครับโอ้โหเดี๋ยวมีเอามังกรคิกซี่เร็วสวยโอ้ยสวยยีน่าทำดีจ้าเดียวร้อยได้มังกรครับ object เนี่ยพยายามเอานะครับน้องๆนะจะทำให้ทีมได้เปรียบนะครับไม่ได้ dark เกามังกรไม่ได้มังกรเกา dark นะครับ object นี้จะสำคัญมากนะครับถ้าไม่ได้มังกรจะไม่ได้ object เลยในเกมก็จะเล่นยากนะฮะเดิมเนินเกมยากนะครับน้องๆนะ ต่อไปพี่ก็ขึ้นเป็นสมุดเขียวครับน้องๆแบบฟาดไปทีเดียวโคตรแรงครับแล้วก็ระเบิดพลังแบบแรงๆนะน้องๆนะเฮ้ยเหมือนที่เดโมจะมีประเด็นแบบผมนี่ผมมาแล้วครับตอนนั้นแต่อุลตร้าแมนมาแล้วครับโตมเรียบร้อยไปในไปเกิดดิครับโอ้โหตัวใหม่ครับไปเกิดดิครับโอ้โห ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกนะฮะ เอาป้อมเลยเพื่อนเอาป้อมเลยนี่ดูดูคุณผู้ชมดูนี่เป็นไงโอ้โหขึ้นพลังขึ้นดาบแต่มันใช้ค้อนแบบ Xeniel โอ้ เวเลยเวเลยแบบนี้ต้องเวนะครับคุณผู้ชมเวเลย เอ้ยโอ้ถอยดีกว่าถอยดีกว่ามาหลอดแมวแมวเพื่อนแมวแมวดูดูขึ้นดาบขึ้นดาบอุ้ยมันเอาไม่ได้วะ ไปที่เลนกลางจะไม่เรื่องของคุณผู้ชมเจ้านี้อุลตร้าแมนแต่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 มาอย่างเรื่องครับโอ้โหเป็นไงเรียบร้อยขี้แตกไปเลยครับเทนเฮ้ยเลนล่างเพื่อนถอยก่อนเลนล่างมาแวนแวนแวนเห็นไหมแวนเห็นเปล่ามาดีมาดีแวน มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยขี่ลานมาแล้วเนี่ยแวนมาดิมาดิ ไหวไหวเพื่อนไหวไหวเอาเลยเอาเลยเฮ้ยคิกซี่ลองระวังมาเพื่อนมารับแล้วมารับแล้วเออสวยสวยสวยเรียบร้อยโอ้โหกินนิ่มแบบนี้ครับโอ้โห การเล่น Xeniel นะครับเราต้องอ่าน map ตลอดเวลานะครับใครที่อยากอ่าน map เก่งๆเนี่ยต้องดูเล่น Xeniel นะเพราะว่า ulti มันจะแบบ ดูเพื่อนตลอดเวลานะครับนะมันใช้กับศัตรูไม่ได้นะมันต้องใช้กับเพื่อนนะครับน้องๆนะ เอาเพื่อนมาจังหวะนี้รอมันมารอมาเพื่อนเปิดได้เปิดได้เราเปิดได้นะเฮ้ยนี่เพื่อนมันเอาเล่นปะเล่นปะมาดิมาดินี่ไงโดนมาดิมูลาดโอ้โหมันกลับเงาเลยจังวะ เอ้ยมาดิเพื่อนช่วยหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเร็วมาเร็ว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  สวยสวยสวยได้มังกรสวยครับบวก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  เจ้านี้โอ้ยเพื่อนทำไมไม่เข้ากันเลยวะโอ้ยให้พี่รับ damage แล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเพื่อนไม่ทำอะไรเลยมาเพื่อนเดี๋ยวมาเร็วเอารีบเอารีบเอาเนี่ยมันมาแล้วเพื่อนเร็ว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 พันดิบพันดิบผมมีนะพันดิบมีนะได้ได้สวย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 บวกได้บวกได้จากนี้บวกได้มาหลอดมาหลอดเล่นเลยเล่นเลย นี่ไงโอ้โหมูหลาดมันไปเร็วจังวะเฮ้ยอันนี้ครับอุลตร้าแมนครับมา มาดิมาดิเอาดีเดี๋ยวดีบวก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  มาเลยเพื่อนมาแล้วมารับกันหน่อยรับกันหน่อย save save กันหน่อยเฮ้ยเอาดีเอาดีนี่ไงโดนไอ้มูหลาดเป็นไงโอ้โหไปไหนเอาดีมานี่เอาดีมาหลอดโอ้โหมัน flicker ไปเลยว่ะโอ้โหมูหลาดกลัวไอ้มูหลาดกลัวเป็นไง อันนี้เบิร์นเช็คปุ่มเช็คปุ่มเอาดิสวยสวยสวยเล่นได้เล่นได้นะเล่นได้นะ ระวังเราเพื่อนระวังระวังคีล่าระวังคีล่าเอาดีดิตายปะตายปะเอาดิแวนยิงดิแวนยิงดิอุ้ยไอเทมมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยไอแวนไม่รีบเอาวะโอ้ยพี่ตายเลยเนี่ยโอเคจังหวะนี้เล่นได้เพื่อนเล่นได้เล่นได้มาผมมาเอาดิดิไอ้มูหลาดทำไมมูหลาดโดนไอ้มูหลาดไงตายไปดิโอ้โห เข้ามาดูตาม้าตาเรือไอ้มูหลาด มันเก่งอะครับเรียบร้อยจังหวะนี้ เอาได้เพื่อนขึ้นบ้านเลยจังหวะนี้เดี๋ยวพี่จะไปทำบนนะ Xeniel เนี่ยก็เป็นตัวที่แยกด้านได้ดีมากนะคุณผู้ชมนะ ก็แนะนำให้ไปเล่นกันครับแบบ ulti มันแบบ warp ไปเพื่อนหาเพื่อนโคตรไวครับแล้วก็ไปทำแบบทำเลนได้นะเอาดิ จะตายจะตายเพื่อนอย่าตายจะตายถอยมาก่อนถอยมาก่อน save ชีวิตไว้ save ชีวิตไว้ มาดิมาดิโอ้โหเหมือนเก่งเอ้ยเพื่อนหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยผมโดนรับมาดิอุ้ยไปไหนกันหมดแล้วอู้เติมช้าจังเลยวะอู้ทีม มาเลยเพื่อน ulti มาเลยเพื่อนเอาดีดิเข้าดีเข้าดีคีล่าเอาดีเข้าดีเข้าดีเออเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหคีล่าจะมาทำเพื่อนพี่เหรอโดนไปดีครับโอ้โห มาเพื่อนรวมตัวเพื่อนรวมตัวมาจังหวะนี้แหละ เดี๋ยวนะโอ้ยโดนว่ะผมโดนล้างคุณเสริมล้างเสริมเพื่อนเอาดีเอาดีเอาดีโอ้โหแวนตายเปล่าเฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน save ชีวิตไว้เอาดีเพื่อนเอาดีบวกเลยเพื่อน มาแล้วครับเพื่อนโอ้ยมาดิมาเลยเอาดิไปไหนไปไหนมานี่ดีเอ้ยโอ้ยมาหลอดไม่เอาใส่สุดวะอุ้ยครับอย่างที่บอกนะ Xeniel มันแยกทำเดนได้อย่างง่ายได้นะครับว่าเราไปเติมเพื่อนจะเร็วจากวันนี้ไงมาดิเอาดิโอ้โหมูหลาดมันจะมาสาบเพื่อนพี่เกือบตายครับน้องๆพี่มาช่วยแบบโคตรเร็วครับเร็วๆทันใจบอกเลย เอ้ยเจ้านี้มาหลอดไปเพื่อนมาหลอดโซนหน่อยโซนหน่อยเพื่อนมาเจ้าดักกันน่ะดูทรงแล้วน่ะ โซนหน่อยเพื่อนโซนหน่อยโซนหน่อยอย่าให้มันเอาได้นะ ตอนนี้ creep เราสวยนะคุณผู้ชมนะ creep บน creep ล่างนะ ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ God Slayer เกิดนะตัวแรกนะคุณผู้ชม อย่าตายเพื่อนอย่าตายค่อยๆไว้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็น รอผมมี ulti เพื่อนรอมี ulti เดี๋ยวผมโดดช่วยเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยระวังเพื่อนระวังสวยสวยสวยเอาดิบเอาดิเอาเอาดิมูลามูลามูลา โอ้มัน warp กลับโคตรเร็วเลยอะไรวะ ระวังเฮ้ยระวังระวังเอาเทนอะไรเนี่ย อะไรหลุดเหรอหลุด position เหรอเอาดิยืนมอบเลยเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้ได้ God Slayer ฟรีครับน้องๆเอาเลยเพื่อนตีมา ตีก๊อตแวนไปไหนเล่า เฮ้ยโอ้ยตอนนี้เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้วเอาดีดิบวกได้บวกได้เอาไอ้นี่นี่เร็วเร็ว เอาตัวเดียวกันเดี๋ยวเอาตัวเดียวกันเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหอย่าไปเอาสองตัวดิเอาตัวเดียวกัน มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วโอ้โหมัน slow มัน slow อีกนิดเอาดีตายสวยเพื่อนสวยทำดีจัด เหลือมูลาตัวเดียวเพื่อน ตีบ้านเลยเพื่อนตีบ้านเลยจังหวะเนี้ย เอาดิเพื่อนอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับเดี๋ยวผมตีบ้านก่อนสวยเพื่อนสวยทำดีทำดีจัดบวกเลยเพื่อน สวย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 จบได้นะเนี่ยจบได้นะเนี่ยเพื่อนเร็วๆมามามาดิมาดิ มาเร็วๆเร็วๆมาดิคีร่าคีร่าอย่าไปกลัวเอาดิใส่เลยใส่เลยเพื่อน เออถอยไปดิครับจบจบจบเพื่อนจบจบจบ เอาดิโอ้ยผู้ชมง่ายจัดอะครับน้องๆน้องๆอย่าไปหาทำตามนะครับเปรียบพี่มีทำได้คนเดียวนะครับน้องๆโอ้โห ก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับ Xeniel ปรับใหม่นะเหมือนว่าแบบจะไปช่วยเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับน้องๆนะแล้วก็แบบ skill passive ก็ใช้ได้ดีขึ้นนะครับแบบตบ damage ขาดๆเกินๆอย่างเงี้ยครับสำหรับ skill passive นะก็ โอ้โหไม่ได้บีเลยวะพี่โคตรแบกครับน้องๆอุ้ยเอาเป็นว่าเขาชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันคลิปหน้าครับน้องๆสวัสดีครับ